ฉันอยากจะดูสวัสดีค่ะพบก็ช่องวันใวอนทูซีดิช่นเคยนะคะโอเคเพลงนี้เดาว,ว่านะ่าเขาเขาน่าจะแบบเหมือนเห็นคลิปเก่าของเราเนาะแล้วเขาก็แนะนำเพลงนี้มานะคะเป็นศิลปินที่มีชื่อว่า NLE c h o p p านะคะเพลงที่มีชื่อว่า Do It Again นะ ฟิตกับทูเรนะโอเคก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งเราก็เป็นแค่คนมาฟังเพลงนะคะเราก็ไม่ได้รู้วิธีการทําเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ <c oughs> แต่เราก็ใช้ความรู้สึกใช้กับสิ่งที่เราเห็นมามาพูดนะคะโอเคมามาเริ่มฟังกันเลยนะคะ I Sho Now Boss. Got that dope think that's your loss He's a worker and I am a boss Lil' baby, you out, you know you was wrong You lying, watch your tone I'm too fine to be so alone Gone in the wind, like for real. Bitch you know look get you killed. I don't write it, I say how I feel. Tryna think about how I'ma heal. Hey, you think you sleep? Hey, you easy to read. Pack your bags and leave my keys. I'ma forget about you when you leave. Fuck your friend, but that'll be green. Send me a message, I left it on scene. Like keep it a beam. Say that you love me is really a scheme. Lil' baby, you out? You know you was wrong. You lying? Watch your tone. I'm too fine to be so alone. Not my kind. he's a clone. I'ma get money no matter the cost. Having some water, I'm having some boats Time. I have some boasts got that don't think that show low He's a worker and I am a boast little baby you out, you know you was wrong Your lying watch your tone I'm too fine to be so alone Not my kind He's a clone I'm gonna get money no matter the coast Having some water I'm having some boasts Got that don't think that show low He's a worker and I, I am a boast I just got a new tie DJ Khaled that's another one The nigga just like coolay I'll be sweet. 50 ball on his he head, then he gon' die trying. Who fuckin' with us? Just guess nobody. Chain on froze, you can play some hockey. So so hot, would you hate them talkies? Had to double twice like she was 40. You better add it up. Like 2 plus 2, you wasn't for me. Lil' baby, you out? You know you was wrong. You lying? Watch your tone. I'm too fine to be so alone. Not my kind. He's a clone. I'ma get money, no matter the cost. Having some water, I'm having some boasts. Got that dope dick that show lows. He's a worker and I am a boss. Lil' baby, you out? You know you was wrong. You lying? Watch your tone. I'm too อเคเพลงนี okay. okay. ้นะคะก็ดีเดกนเนาะหลังจากที่ฟังเพลงนี้แน่นอนว่ามันก็เป็นเฟิร์สเียของเราด้วยนะคะโอเคเพลงนี้เนาะเรารู้สึกว่าเขาแต่งดนตรีได้โฟล์กมากแล้วลงท่อนแรปได้ดีแบบแน่นอนเราเรามองว่าเพลงนี้มัน อันนั้นมากเลยอ่ะมันดีมากๆเลยคือเราชอบนะเราชอบแล้วคือแบบเขาลงชอบการหยิบยกประโยคแล้วก็มาแต่งเป็นเวของตัวเองอันเนี้ยคือเราเรามองว่ามันก็เป็นเทคนิคหนึ่งการทำเพลงอีกรูปแบบหนึง่งนั่นแหละคะ่ะที่แบบไปหยิบยกประโยคประโยคหนึ่งทนทนหนึ่งของ เพลงในสมัยเก่าหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งมาแล้วก็มาแต่งโฟล์ใหม่แล้วก็ทําเพลงในอันนี้แล้วก็แบบยังเหมือน feel, เป็นฟิลเหมือนท็อปปิกหนึ่งเพื่อที่แล้วก็แต่งอะไรเงี้ยมันก็เป็นเทคนิคการทําเพลงรูปแบบหนึง่งที่เราจากผู้ฟังสังเกตเห็นนะคะไม่ได้หมายเพราะว่าเราอะรู้เกี่ยวกับการทำแบบทำเพลงแต่เราอะแค่ฟังจนเหมือน สังเกตได้ว่ามันน่าจะเป็นเหมือนอันซ We ัมต oh, oh, oh. okay. so ิงหนึ hmm. ่งนะคะเราก็พูดเป็นในแง่นั้นเนาะก็เราอะชอบกันขึ้นมาให้รู้เลยว่าเออเนี่ยมันเกิดจากอะไรซึ่งหลายๆศิลปินต่างชาติเขาก็ทำกันแบบนี้ก็เป็นท่อนหนึ่งที่เขาหยิบขึ้นมาแล้วก็มาแต่ง ใส่และฟลู flow ใหม่อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงยุคเก่าด้วยแหละเราก็ไม่ได้ตามบีตตามโฟของเขาขนาดนั้นเนาะเราไม่ได้รู้ขนาดนั้นเนาะโอเคอืมเราชอบทั้งสองศิลปินเลยนะเพราะเพราะว่าเขา <Okay. S 1> เพลงนี้มันเป็นเพลงที่เนียบถ้าการทำเพลงก็ถือว่าเป็นเพลงหนึ่งที่แบบ สมบูรณ์แต่สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตได้ก็คือรู้สึกว่าเป็นดนตรีที่กำลังฮิตแนวนี้ไม่แน่ใจว่ายังไงแต่ว่าก่อนนั้นเราก็ไปเจอศิลปินหน้าใหม่ที่เป็นต่างชาติท่านหนึ่งแต่เป็นผู้หญิงก็จะแต่งฟลอ์ประมาณนี้คือแบบต่างชาติคนนั้นก็คือเป็นคนที่ได้รับความสนใจมากๆแต่เราเองก็ คิดว่าจะมาทำรีแอคแต่ว่าแบบเออมันก็ยัง,ยงมีธุราอยู่ก็เลยแบบยังไม่ได้ทำเนาะแล้วก็ก็ขอโทษด้วยละกันนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าแค่รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาฮิตการทำโฟล์แบบนี้เฉยๆนะคะพูดหลังจากที่สังเกตดูมาเนาะแล้วก็ถ้าสู่เอเท่าที่ฟังเพลงนี้เนาะเราอะดัน ไปคิดถึงศิลปินไทยวงหนึ่งทีมหนึ่งแก๊งสเตอร์กลุ่มหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าดีกีคล้ายๆกันดีกีการทำเพลงบีดแบบเหมือนกันเลยแล้วเออนั่นก็คือ NTC N, TC, N เออเลขถูกแล้วชอบเรียกชื่อศิลปินเขาผิดนะคะต้องขอโทษเป็นขับด้วยนะ NTC Young Work ทีมนั้นเป็นทีมแรปเปอร์แก๊งนั้นคือแบบ เขาทำบีทได้แบบเจ๋งสำหรับเราเรามองว่าเขาทำบีทเก่งมากแต่งบีทแบบแนวบีทเวนี้ซึ่งเราไม่เรียกเราเรียกไม่ถูกว่าแบบมันเรียกบีทแนวไหนนะแต่เป็นบีทเป็นจังหวะบีทดรอปแบบเนี้ยเขาทำได้เก่งมากๆเลยสำหรับ NTC Young Work นะซึ่งเรามองว่าแบบมันมีความใกล้เคียงกันและแบบมีความแบบคือคิดคิดดูว่าเราฟังเพลงนี้แล้วเราแบบคิดถึง NTC Young Work ขึ้นมาในหัว ของเขาอะตัว NLE c h o p p e เนี่ยคือแบบเขาทําดนตรีได้สมบูรณ์แบบหลายเพลงน่าสนใจมากๆคือเราเองอะคือติดตามเขาอยู่นะไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ติดตามถ้าใครสนใจเพลงออริจินอลของตัว NLE c h o p p e นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพลงออริจินอลแล้วก็ตัวช่องของตัว NLE ไว้ให้นะคะก็ใครสนใจก็ไปติดตามแล้วก็แบบไปฟังเพลงเจ๋งๆของเขาได้เลยนะคะ โอเคก็ถ้ามีคนเห็นต่างสามารถคอมเมนต์บอกได้นะถ้ามีคำหยาบก็ต้งองกดหัด้วยนะคะแล้วก็บอกตามตรงว่าเราเองอ่ะพูดในแง่ของคนฟังเพลงเนาะไม่ได้พูดในแง่ของการที่แต่งเป็นหรือทําเพลงเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่เราพูดในแง่ของคนฟังเพลงแล้วก็แบบฟังแล้วก็นั่นแหละแล้วก็มาความบอกความรู้สึกว่าหลังฟังมันเป็นยังไงเท่านั้นเองนะคะก็สนใจเดี๋ยวไป,ไปติดตามเพลงของ ตัวศิลปินได้เลยนะเดี๋ยวชิงลิ้งไว้ให้โอเคพบกันใหม่พีหนะ้าสวัสดีค่ะ